นาวาร่า D สี่สิบ เครื่องดีเซลนะคะ รถเดิมๆ คันนี้เปลี่ยนครบเซตเลยนะคะ ลูกปืนกดคลัตช์ แผ่นหวีแผ่นเป็นอะไหล่แท้นะโครงแท้นาวาร่าเลยผ้าคลัตช์อย่างดี แล้วก็ล็อกฟลายวีลด้วยนะคะ เปิดประตูเลยพี่
ยอดเลยครับ
เมื่อกี้ไปลองรถมาเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยครับคลัตช์
แต่ก่อนก่อนมาเป็นไงหนูถามก่อนก่อนมา
คลัตช์แข็ง คลัตช์แข็งแล้วก็มีเสียงดังที่ตรงคลัตช์นะครับ นี่ก็ไม่มีเสียงแล้วเงียบ
ไหนลองเหยียบพี่
เนี่ยครับ
เหยียบเหยียบแช่ไปเลย ปล่อยคลัตช์ค่ะพี่ เหยียบคลัตช์ค่ะ ปล่อยคลัตช์ค่ะ ไม่มีเสียงดังนะ
ไม่มีครับ
ความนิ่มเป็นไงบ้างพี่
นิ่มกว่าเดิมมาก แล้วก็พุ่งด้วยครับ
จับดี
ยอดเลยแนะนำเลยครับ
ลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลยว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
นี่ครับเกียร์หนึ่งครับเกียร์สอง เกียร์สามครับ เกียร์สี่นะครับ เข้านิ่มกว่าเดิมมากครับ
มีอะไรอยากแนะนำบอกต่อลูกค้าท่านอื่นไหมคะ
ร้านนี้ดีมากครับ สุดยอดเลยแล้วก็ ช่างก็เป็นกันเองเจ้าของร้านก็ให้คำแนะนำดีนะครับ อ่า แนะนำทุกอย่างเนาะ เจ้าของร้านเออแนะนำดีมากครับ บอกได้เลยว่าดีครับ ดีเลยครับคำเดียวครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกร้านนี้เจอรีวิวใช่ไหมเจอเพจ
เจอรีวิวด้วยครับ แล้วก็อยากลองมาดูด้วย ใช่ ครับผม
สั่นไหมพี่เดี๋ยวลองปิดประตูเดินหน้าถอยหลัง
โอเค
ว่าสั่นประมาณไหน หรือว่าไม่สั่น สั่นไหม
ไม่สั่ง
มาจากไหนพี่
มาจากสระบุรีครับผม โอเคครับ
จบงานนาวาร่านะ